ทุกคนเคยเจอ pattern เหล่านี้ไหมครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นๆนะ เพราะว่า pattern พวกนี้เนี่ยก็จะสามารถเจอได้ในสินทรัพย์ต่างๆเลยนะครับ โดยเฉพาะทองคำก็มีคู่เงินก็มีนะครับ คู่เงินทุกคู่เงินก็จะมีนะ ซึ่ง pattern พวกนี้นะครับเราสามารถทำกำไรจาก pattern พวกนั้นได้นะ ถ้าเราทราบเทคนิคนะครับว่าหาจุด breakout ตรงไหนนะครับ หาจุดเข้าตรงไหน ตั้ง SL ตรงไหน TP ตรงไหน นี่แหละ เราสามารถทำกำไรจาก pattern พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์วิธีการวิเคราะห์กันนะ ซึ่ง pattern พวกนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า reversal pattern นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาเนาะ คลิปนี้นะครับ นี่คลิปนี้ผมก็ได้ทำเป็น continuous pattern ไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถไปรับชมคลิปนั้นได้นะครับ มันก็จะเป็น pattern ที่แบบว่า breakout ขึ้นนะครับ ลงมาแล้วขึ้นไปต่อก็เหมือนเป็น trend following นะครับ แต่ถ้าในกรณีนี้นะ มันก็จะเป็น reversal pattern หรือว่ากลับตัวไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ อย่างเช่นเป็นเทรนขาลงมาตอนแรก แล้วก็กลับตัวขึ้นเป็นทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง นี่แหละจะเรียกว่า reversal pattern นั่นเองนะครับ
Audio Jungle.
เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมในเนื้อหาคลิปนี้นะครับสำหรับที่ไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับแล้วก็กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆ อยากจะลงทุนในทองคำหรือว่าอยากจะลงทุนในสินทรัพย์ Forex อะไรพวกนี้ก็สามารถเปิดบัญชีกับ HFM ได้นะครับซึ่งบนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ประเภทบัญชีนะครับแต่ว่าก็จะมีบัญชี demo ด้วยเผื่อว่าท่านไหนอยากจะลองทดสอบระบบเทรดนะอยากจะลองทดสอบแบบว่าบนบัญชี demo ดูก่อนก็สามารถทำได้นะครับก็จะมีบัญชีเซนครับก็จะเหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการได้ความเสี่ยงต่ำๆนะครับแล้วก็จะมีบัญชี Pro spread ต่ำมากครับฝากขั้นต่ำ100 เหรียญแล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่หนำใจนะครับอยากจะได้เริ่มต้น spread ศูนย์เลยก็สามารถเปิดบัญชี zero ก็ได้นะครับแล้วก็ไม่มีค่า swap ด้วย แต่ว่าจะมีเก็บค่าคอมมิชชั่นนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบัญชีพรีเมียมนะครับค่าคอมมิชชั่นเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ไม่มีเงินฝากขั้นต่ำด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนใครที่อยากจะได้โบนัสนะครับก็สามารถเปิดบัญชี Top Up Bonus ก็ได้นะคนจะได้โบนัสอีก 20%นั่นเองนะครับสำหรับการเปิดบัญชีเนาะทุกคนก็สามารถกดคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีนักลงทุนทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการเข้าเทรดบน pattern ที่มีชื่อว่า reversal pattern นั่นเองนะครับ ซึ่งซีรีส์ price pattern ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำ continuous pattern ไปก็จะเป็นคลิปอันนี้นะครับนี่คลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะลองหาเทคนิคเทรดแบบว่ากราฟไปต่อไป trend following ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะตรงกันข้ามเลยครับกราฟไปเทรนขาลง เราอยากจะ buy ขึ้นไปนะครับเป็นเทรนตรงกันข้ามนี่แหละ เราสามารถหา pattern ในนี้ได้นะครับ ซึ่ง pattern นะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ ก็จะมี bearish double top ครับ จะเกิดในกรณีที่เป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก่อนหน้านั้นจะเป็นเทรนขาขึ้น สุดท้ายเกิด bearish double top กราฟกลับตัวลงต่อครับนี่แหละจะเป็น reversal เป็นทางตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ หลายคนน่าจะเจอบ่อยมากนะ Head and Shoulder bearish นะครับเทรนตอนแรกเป็นเทรนขาขึ้นมานะครับทำไหล่ซ้ายทำหัวแล้วก็ทำไหล่ขวากราฟกลับตัวลงครับ แล้วจะมีเส้น neckline นี้ไว้นี่เส้น neckline นี้นะครับสำคัญมากนะกราฟถ้าทะลุเส้น neckline ลงไป นี่แหละครับคือจุดเข้าของเราเนาะแล้วก็จะมี rising wedge ครับอันนี้เกิดบ่อยมากกับทองคำแล้วก็กับคู่เงิน GJ นะที่ผมเทรดเนี่ยเจอบ่อยมากเช่นเดียวกันนะครับนี่ reverse rising wedge เนาะแล้วก็จะมี expanding triangle นะครับอันนี้ผมเจอน้อยนะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี bearish triple top นะครับอันนี้ก็มีบ่อยมากทองคำล่าสุดเลยนะ ทองคำก็มีนะครับ triple top มา แล้วก็จะมี double top แล้วก็จะมี double bottom ครับก่อนหน้านั้นเป็นเทรนขาลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำ double bottom นะครับทำ low เท่าๆกัน สุดท้ายแล้วกราฟก็กลับตัวขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้จะเป็น invert head and shoulder นะครับ เกิดในกรณีที่เป็นขาลงมา แล้วกราฟก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็จะมี falling wedge นะครับ เป็น bullish falling wedge กราฟก็เป็นทำทรงขาลงเรื่อยๆนะครับทำ lower high ทำ lower low ลงไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วกราฟเลือกที่จะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าโซนตัวนี้เป็นโซนแนวรับ กราฟเลยขึ้นต่อนะ ก่อนหน้านั้นเป็นขาลงมานะครับ นี่แหละเราจะต้องเข้า buy ในที่เป็น price pattern แบบนี้นะครับ ผมก็เจอบ่อยมากเช่นเดียวกันนะ แล้วก็จะมี expanding triangle นี่ผมเจอไม่ค่อยบ่อยนะ เจอน้อยมากครับ อันนี้ผมอาจจะหาตัวอย่างไม่เจอแล้วกัน <laughs> เพราะว่าผมเจอน้อยมากนะครับ แล้วก็จะมี triple bottom ครับ ผมเจอในทองคำยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเทคนิคการเข้ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนก็คือว่าเราจะวิเคราะห์ในส่วนไหนบ้างนะครับ การเข้าออเดอร์ การตั้ง TP SL นะ จุดเข้าคือตรงไหน ตรงไหนคือ confirmation นะครับ คือถ้าดูจากเส้นพวกนี้มันดูยากครับ เราต้องไปดูบนกราฟจริงกันดีกว่าเนาะ กราฟที่ผมจะมาอธิบายในวันนี้ก็จะเป็นกราฟนี้เลยทองคำนะครับ กราฟที่ทุกคนเห็นณปัจจุบันนี้ ณ ตอนนี้เลย นี่ เป็น head and shoulder ครับ แต่ก่อนมาเป็นเทรนขาขึ้นนะกราฟกลับตัวเป็นเทรนขาลงนี่แหละคือ reversal แต่ว่าถ้าดูแบบว่าระยะกว้าง กราฟทองคำสวิงปัจจุบันเลยนะ อันนี้ปัจจุบันเลยนะครับ คือถ้าดูภาพกว้างอ่ะเทรนมันเป็นเทรนขาขึ้นก็จริงนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าถ้าดูการจากการเทรด time frame สั้นๆ อย่างเช่น 1 ชั่วโมงนะครับ อย่างเช่น 1 ชั่วโมง คือถ้าเราจะเทรดแค่นี้ เทรด sell เราก็เก็บกำไรสวิงนี้ได้แล้วนะครับนี่แหละมันก็จะเป็น reversal pattern เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามองภาพใหญ่ไปตาม frame day เงี้ยนะถ้ามองภาพใหญ่นะครับ ถ้ามองภาพใหญ่มันก็จะเป็นแค่นี้ เรามองไม่ออกนะกราฟมันก็เป็น continuous pattern ต่อไป แต่ว่าถ้าจะเทรดนะ reversal pattern เราสามารถหา time frame 1 ชั่วโมงหรือว่า 4 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เดี๋ยวในกรณีนี้เราจะเข้า sell ตรงไหน นี่แหละคือคำถามสำคัญแล้วตรงส่วนไหนนะครับ เราจะต้องรอ confirmation ตรงไหนได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะให้โอกาสในการชนะตลาดเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการเทรดแล้วนะครับ ทุกคนก็จะต้องหาจุด breakout ก่อน หรือว่าสัญญาณของ Dow Theory นะครับ ถ้าเป็นขาลงกราฟจะมี 2 เงื่อนไขนะ ก็คือทำ lower low แล้วก็ทำ lower high ครับ 2 เงื่อนไขนี้จะต้องมีในนั้นด้วยถ้าเราจะเทรด sell นะ เดี๋ยวเราซูมไปดูว่ามันมีไหมนะครับเดี๋ยวผมขอปรับเป็น 1 ชั่วโมง คือถ้าวิเคราะห์จากกราฟก่อนหน้านั้นเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ถ้าผมตีเส้นลากเส้นไป กราฟมันก็มีการเบรกเอาเส้นลง แต่สุดท้ายกราฟยังขึ้นไปต่อนะครับ ยังขึ้นไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือว่ากราฟนะครับทำ high สูงขึ้น อันนี้อาจจะทำเป็นลักษณะของ double top นะครับเนี่ย แล้วกราฟก็ลงต่อ สุดท้ายแล้วครับ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ กราฟทำ low ต่ำกว่า low นี้นะครับ ตามทฤษฎีดาว แล้วก็ high ที่กลับขึ้นไป high ไม่ได้สูงกว่า high กลุ่มเดิม กราฟลงต่อ นี่แหละคือกราฟมันตรงตามทฤษฎี Dow Theory ครับ Dow Theory บ่งบอกว่าถ้ากราฟจะลงกราฟจะต้อง ทำ low ต่ำลงทำ high ที่ต่ำลงด้วย นี่แหละก็จะตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับ ซึ่ง neckline ที่สำคัญนะครับ neckline ที่สำคัญผมจะตีเส้นนี้ไว้ เส้นนี้นะครับ แล้วก็ตีมาตรงนี้ จะเป็นตรงโซนนี้นะครับอันนี้จะเป็นเส้น neckline นะครับ ผมตีจาก low นี้ไป low นี้นะครับ แล้วผมก็จะมีเส้นนี้ครับ เส้น trend line ตีมา low นี้ แบบนี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันหลุดเส้นลง แต่ว่ากราฟก็ยังไปต่อ สุดท้ายแล้ว ตีนะครับ กราฟมันลงมาแตะโซนนี้ เราก็ตีเพิ่มครับ ตีเส้น trend line เพิ่ม เส้นสีขาวนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้น neckline ซึ่งเส้นนี้นะครับใช้ไม่ได้แล้วเนาะ ใช้ไม่ได้แล้วก็ลบไป เพราะว่ากราฟมันต้องอัปเดตให้ปัจจุบันที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกราฟให้เป็นลักษณะเป็น head and shoulder มันเป็นเหมือนลักษณะ double top head and shoulder อ่ะเนี่ยมันจะมี 2 หัวนะครับ แล้วก็จะมีไหล่ ซ้ายอยู่ตรงนี้นะ คำถามก็คือเราจะเข้าเทรดตรงไหน เราจะดูอะไรบ้างใช่ไหม ซึ่งสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญเลยมันเกิดใน time frame ไหนล่ะ มันเกิดถ้าดูใน time frame 4 ชั่วโมง มันก็เกิดใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ซึ่งถ้าเกิดใน time frame ใหญ่ครับ มันจะมีโอกาสกลับตัวลงได้ไกลมาก แล้วก็มีโอกาสเป็นไปตามแผนค่อนข้างสูงมากด้วยนะ อย่างกรณีนี้นะครับ เราเห็นได้ชัดเจนมากเกิดใน time frame 4 ชั่วโมงด้วย นะครับ ซึ่ง 4 ชั่วโมงเราจะรู้ได้ไงว่ามัน valid ไหม valid ก็หมายความว่ามันมีโอกาสเป็นไปตามแผนไหมนะครับ เราสามารถเช็ค RSI ได้นะครับ คือถ้ามันเกิด Head and Shoulder ใช่ไหมกราฟจะต้องทำ high สูงขึ้น ทำหัวที่สูงขึ้น แล้วการกลับลงมานะครับ การที่มันกลับลงมากราฟจะต้องขึ้นมาทำไหล่ขวา และมันห้ามสูงกว่าหัวของมันด้วย นี่แหละจะตรงตามคอนเซปต์ Head and Shoulder นะครับ แล้วก็ไปดู RSI ครับ RSI ตรงนี้ ไหล่ซ้ายตรงกับ RSI ตรงนี้นะครับ หัวทำสูงขึ้นนะ RSI ทำต่ำลงนะครับ ส่วนไหล่ขวาครับ RSI ทำต่ำลงไปเรื่อยๆ ทั้ง 3 ครั้งเลย ทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ นี่แหละครับคือจุดเข้าในการเทรดก็จะเป็นโซน ไหล่ขวาเลยนะ จะเป็นคือมันปกติอยู่แล้วแหละครับ ปกติก็คือเราจะเข้าเทรดไหล่ขวาอยู่แล้วนะ ไม่มีใครเข้ามาเทรดหัวหรอก เทรดหัวมันอันตรายนะครับ บางทีกราฟจะทะลุไปต่อได้ดังนั้นเราจะต้องรอ confirm ไหล่ขวาทุกครั้งนะครับ ซึ่งการเทรด ถ้าจะเอารายละเอียด นะ ถ้าจะเอารายละเอียดเช็คในเรื่องของ RSI และ RSI ทำ high ต่ำลง นะครับ ถ้าตีเส้นไป เห็นไหมถ้าผมตีเส้นไปจุดนี้นะครับ จากจุดนี้ไปจุดนี้ ไหล่ขวาขึ้นมาแตะเส้นแล้วลงเลย นี่แหละคือจุดนี้ที่เราจะเข้าตรงหัวเลยครับ ตรงหัวเลยที่เราจะเข้า นี่เทรด sell ตรงนี้ไปเลยนะครับ อย่างเช่นไปที่ time frame 1 ชั่วโมง Time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จุดเข้าของผมครั้งแรกนะ ผมจะเข้าออเดอร์ตรงนี้ครับ ตรงคือตรงหัวเลยอะ คือตรงไหล่ขวาเลยอะเนี่ยผมจะเข้าตรงนี้ไปเลย แล้วก็ ตั้ง TP นะครับ เท่ากับฐานมัน อันนี้คือฐานมัน นะครับ อันนี้คือจุดตั้ง TP จะเป็นแบบนี้ SL ก็เหนือหัวขึ้นไป นะครับ อันนี้จะเป็นออเดอร์แรก ส่วนออเดอร์ที่ 2 ครับ รอ confirm ก็คือรอให้มันเบรกเอาเส้น neckline ก็จะเป็นเส้นนี้ เส้นขาวนี้ นะครับ เส้นขาวนี้ รอให้เบรกเอา แล้วก็ที่สำคัญครับ ให้มันตรงตามทฤษฎี Dow Theory ด้วยก็คือ รอให้กราฟทำ low ต่ำลงครับ ก็คือ low นี้เป็น low สำคัญที่สุด เป็น low neckline อีกชั้นหนึ่งนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยกราฟจะต้องเบรกเอาเส้นขาวอยู่แล้ว แล้วก็ครั้งที่ 2 ครับกราฟจะต้องทำ low ต่ำกว่า low นี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้ high มันต่ำลงแล้ว low ก็จะต้องต่ำลงด้วย นี่แหละจุดเข้าที่ 2 ก็จะเป็น ตรงโซนบริเวณนี้ครับเนี่ยจะเป็นโซนตรงนี้ เห็นไหมกราฟมันขึ้นมาใช่ไหม นะครับอันนี้เป็น buy ไม่ใช่เนี่ยกราฟมาทะลุขึ้นไป กราฟขึ้นมา retest ครับเนี่ยกราฟมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับกราฟ ทำหัวด้านบนนะครับ ลงมาทำ low ตรงนี้ขึ้นไปทำไหล่ขวา และทะลุลงครับ ทำ low ต่ำกว่าตรงนี้ high ก็ high ตรงนี้นะ ต่ำกว่า high นี้ด้วย ก็ perfect เลยครับ ตรงตามทฤษฎีดาว กราฟก็กลับขึ้นมา retest ครับ แล้วก็ลงต่อ ลงต่อมาตรงนี้เลย ดังนั้นจุดเข้านี้ออเดอร์เป็นอันนี้เป็นออเดอร์แรกนะออเดอร์แรกสุดเลยดังนั้นออเดอร์ที่ 2 ครับ ก็จะเป็น จังหวะที่กราฟกลับขึ้นมา retest ก็คือตรงนี้นี่แหละ ก็จะเป็นจุดเข้าอีกจุดหนึ่งของผม แล้วก็ตั้ง SL เหนือ low กลุ่มนี้ครับ มันจะกลายเป็นแนวต้านแล้วนะ เพราะว่ากราฟทะลุลงไปแล้วนะครับ ก็ตั้ง SL เหนือแนวต้านขึ้นไป แล้วก็ตั้ง TP ประมาณ 1 ต่อ 2 ก็ได้นะครับ นี่แหละ ก็จะเป็นการเก็บกำไรในการเทรด Head and Shoulder ที่เป็น reversal pattern นั่นเอง ต่อไปมันก็จะมีเป็น invert head and shoulder นะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะ กราฟจะต้อง มีการทำ higher high นะครับ อันนี้จะเป็นตรงกันข้ามนะ กราฟตอนแรกเป็นเทรนขาลง นะครับ เราอยากจะเทรดหน้า buy เราอยากจะรอจังหวะที่กราฟมันทำทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เราต้องเทรดหน้า buy นะในกรณีนี้นะครับ ซึ่งกราฟทำเป็นลักษณะ เหมือนเดิมเลยครับ เขาเรียกว่า double invert head and shoulder bottom อ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ ดังนั้นแล้วเราจะต้องสิ่งที่จะหาก็คือเส้น neckline ครับ จะมีเส้นนี้ นี่คือเส้น neckline 1 จุด นะครับ นี่คือเส้น neckline แล้วก็จะมี จุดที่กราฟจะต้องทำ high สูงขึ้น นี่คือตามทฤษฎีดาวก็คือ high นี้ครับ กราฟมันต้องทำ high สูงขึ้นนะครับ แล้ว low ที่สำคัญก็คือ low เนี่ยครับ low สำคัญนะแล้ว high ที่สำคัญก็จะเป็นตรงนี้อยู่แล้วก็คือหัวไหล่ขวาสุดนะครับ จะต้องห้ามทำต่ำกว่าหัวเป็นอันขาดนะเนี่ยไหล่ขวาก็คือตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น perfect invert head and shoulder เลยนะ ซึ่งจุดเข้าก็เหมือนกันครับ เราก็ต้องให้กราฟ break เอาเส้น neckline ไปก่อน แล้วรอจังหวะ retest แล้วเราค่อยเข้านะครับ เราก็จะเข้า buy จังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมครับ กราฟมันลงมา retest เห็นไหมเราจะเข้า buy ตรงนี้แล้วก็ตั้ง SL ใต้แนวรับ TP 1ต่อ2แค่เลยเลยครับ นี่แหละก็กำไรพอดีเลยนะครับ ส่วนอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ อีกออเดอร์หนึ่งเราก็ต้องเข้าจังหวะที่กราฟกำลังลงมาทำไหล่ขวานั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วเราก็ต้องรอจังหวะที่กราฟเนี่ยมันยก low นะครับ ยก low ยก high เดี๋ยวผมจะขอแยกปรับไป time frame 4 ชั่วโมงนะครับ มันจะมีความชัดเจนมากกว่าเรื่องของ RSI นะครับ RSI เราต้องไปดู time frame ใหญ่ ถ้า time frame ใหญ่เกิด divergence นะครับ ในกรณีนี้จะต้องเกิด bullish divergence นะครับ ซึ่งกราฟนะครับก็ไหล่ซ้ายนะครับ ตรงกับ RSI ตรงนี้ หัวครับ ตรงกับตรงนี้ ไหล่ขวาตรงกับตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าดูจากไหล่ซ้ายมาหัว RSI ยกขึ้นนะครับเนี่ยยกขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ไหล่ขวา ไหล่ขวามีลงลึกสักหน่อยนะ มีลงลึกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทองคำช่วงนั้นโดนเทขายหนักมาก แล้วก็ลงลึกมาก แต่สุดท้ายแล้ว กราฟก็สามารถยืนเหนือบนโซนแนวรับเส้นสีขาวของ RSI ได้ กราฟก็จะขึ้นต่อนะครับ คือทุกคนสังเกตก่อนเลยว่า RSI มันยก low ไหมนะครับ ระหว่างไหล่ซ้ายกับหัวนะ ถ้าไหล่ซ้ายกับหัวเนี่ยมาทำ low ต่ำลงอยู่แล้วครับ แต่ว่า RSI มีเงื่อนไขก็คือว่าจะต้องทำ low สูงขึ้นแบบนี้ ดังนั้นโอกาสที่กราฟจะลงมาทำไหล่ขวา RSI ก็จะเป็นจังหวะที่กราฟลงมาแตะเส้นสีขาวพอดีนะครับ แล้วต้องทำ low สูงขึ้นด้วย นี่แหละจะเป็นจุดเข้าก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือจุดเข้าของเรา แต่กราฟมันลงลึกมากครับ ถ้าเป็นผมผมจะเข้าตรง Fibo 50%เนี่ยผมกาง Fibo จาก high จากหัวนะครับกางมาสวิงนี้กางแบบเนี้ย คือถ้าเป็นผมผมเข้าตั้งแต่ 50%แหละ หรือว่าโซนประมาณไหล่ซ้ายก็ได้ ก็ประมาณ 61.8%ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่แหละจะเป็นจุดเข้า แล้วก็ตั้ง SL ใต้หัว TP ก็เท่าฐานเลยครับ TP ก็นู่นเลยครับแนวต้านถัดไปก็จะเป็นโซนนี้แนวต้าน นี่แหละจะเป็นจุดเข้า ในเรื่องของการตั้ง SL นะครับสำคัญมากทุกคนจะต้องตั้งใต้แนวรับ ถ้าจะ buy ถ้าจะ sell ก็คือตั้งเหนือแนวต้านขึ้นไปนะครับ อย่าตั้งแคบเกินไปแบบนี้ อาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยกราฟมันลงลึกมากนะครับ ลงลึกมากๆ กราฟก็จะไปต่อ ถ้าใครตั้ง SL แคบๆ แบบนี้ก็โดน SL ไปนะครับ ดังนั้นแล้วจะต้องตั้ง SL ให้มันพ้นสวิง พ้นแรงเหวี่ยงนะครับคนก็อาจจะมีโอกาสเก็บกำไรได้นั่นเอง ในกรณีของ rising wedge เนาะเนี่ยอย่างเช่น falling wedge ด้วย ซึ่งที่ผมเจอบ่อยๆนะ อย่างเช่นกรณี Rising Wedge เนี่ยก็จะเป็นกราฟที่เป็นทำลักษณะทำปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมมักจะเจอในที่เป็นเทรนขาลงครับ ผมจะเจอเป็นเทรนขาลงเป็นหลักนะ ซึ่งกราฟแต่ก่อนนั้นครับ กราฟจะต้องไปเทรนขาลงมา แล้วก็เกิด rising wedge ครับ แล้วกราฟก็ลงต่อ คือผมเจอในลักษณะแบบนี้เป็นเทรนขาลงเยอะมากนะ ส่วน bullish falling wedge นะครับ ผมเจอเป็นลักษณะที่กราฟเป็นทรงขาขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านั้นนะเนี่ยเป็นทรงขาขึ้นมา แล้วกราฟทำ falling wedge ครับ กราฟขึ้นต่อ ผมเจอแบบนี้บ่อยกว่านะ ผมอาจจะไม่เจอแบบว่าเป็นขาลงเกิด bullish falling wedge แล้วขึ้นต่อ อันนี้ผมเจอน้อยมากนะ อย่างเช่นทองคำเนี่ย ณ ปัจจุบันเลยอะผมให้ดูปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมเจอลักษณะที่เป็น bullish falling wedge เยอะมากนะครับเนี่ยแบบนี้เยอะมากอ่ะไปดูเลยปัจจุบันนะครับว่าจริงไหมทำลักษณะ falling wedge เหมือนกันเลยนะครับ โดยที่เป็นขาขึ้นมาทำ falling wedge แล้วขึ้นต่อนะครับนั่นแล้วนะครับกราฟก็อาจจะไม่ได้เป็นลักษณะที่กราฟกลับตัวเป็นเทรนตรงกันข้ามเสมอไปนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ pattern ด้วย แต่ pattern ที่กลับตัวเป็น แต่ว่า pattern ที่กลับตัวเป็นเทรนตรงกันข้ามจริงๆ จะมี head and shoulder ครับ และจะมี double bottom triple bottom นะครับ หรือว่า double top triple top นี่แหละ ไอ้4ตัวนี้แหละ จะมักจะเกิดในบริเวณโซนที่กราฟจะกลับตัวนะครับ อย่างเช่นตรงนี้อย่างเช่นด้านล่างเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเช่นด้านล่างพวกเนี้ย อย่างเช่นกราฟมันเป็นทรงขาลงมาหนักๆมาก แล้วขึ้นไปเลย นี่แหละครับกราฟมันจะเกิดตรงจุดเริ่มต้นของเทรนหรือว่าจุดสิ้นสุดของเทรนนะครับตามทฤษฎี Dow Theory หรือว่ากราฟเนี่ยมันเป็นจุดสูงสุดแบบเนี้ยมันมักจะเกิด pattern พวกนี้นะครับเนี่ยสองสาม pattern เนี่ย triple bottom ด้วยนะครับเนี่ยสี่ pattern นี้นะครับมันมักจะเกิดบริเวณจุดสิ้นสุดของเทรนหรือว่าจุดเริ่มต้นของเทรนใหม่นะครับนี่แหละครับทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะมันจะเกิด pattern แบบนี้จริงๆนะครับแต่ว่าถ้า2 pattern นี้นะ4 pattern นี้ก็แล้วกัน ผมให้มันเกิดเป็นลักษณะ trend following นะครับก็จะเกิดค่อนข้างบ่อยอย่างเช่น ทองคำณปัจจุบันเลยอ่ะเนี่ยก็จะเป็น pattern นี้นะครับจะเกิดลักษณะ falling wedge และกราฟก็ขึ้นต่อ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ price pattern ที่เป็นลักษณะ reversal chart pattern นะครับมันก็จะเป็นกราฟลงมานะแต่ก่อนเป็นเทรนขาลงนะครับกราฟสิ้นสุดของเทรนละต่อไปจุดเริ่มต้นของเทรนขาขึ้นกราฟก็ขึ้นต่อนะครับถ้าคุณหาลักษณะ price pattern ตรงบริเวณโซนนั้นได้คุณจะได้ราคาที่ดีมากครับได้ราคาต้นเทรนมากๆ สามารถถือยาวได้แบบว่าหลายสัปดาห์เลยนะครับถ้าคุณเทรด time frame ใหญ่นะครับแต่ถามว่ามาเทรด time frame เล็กได้ไหมมาเทรดได้แต่ว่าอย่าดีกว่า <laughs> แต่ว่าอย่าดีกว่าครับ ยิ่ง time frame เล็กมันมีความผิดพลาดสูงมาก ผมแนะนำเทรด time frame ใหญ่จะดีที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ